โอ้โห เช้ามุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ พามาชมไอเดียเด็ดๆ ไอเดียเก๋ๆของน้าเล็ก นี่ฮะก็เป็น มุมกาแฟที่ สร้างจากโถส้วมนะ ของเก่าที่เขาทิ้งแต่เราเก็บ เห็นไหมฮะ น่ารังเกียจไหมถ้าเราทำแบบนี้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าๆก็มาจิบกาแฟกับมุมสบายๆของน้าเล็กฮะ หลายคนอาจจะรังเกียจนะโอ้โหนี่พามากินกับตรง โถส้วมเนี่ยนะ อันนี้เป็นโถชักโครกเก่าที่เขาทิ้ง นะ เขาทิ้งที่บริเวณทิ้งขยะ น้าเล็กเห็นก็ถือว่า มันยังใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะก่อนที่จะเอาไปทุบทำลายนะ น้าเล็กก็เลยยกมา เนี่ยอุตส่าห์ทนยกมา หนักนะเนี่ย เอามา สร้างประโยชน์ นะ จัดแต่งต้นไม้ปลูกต้นไม้สวยๆเลย นะ เนี่ย อากาเว่ นะก็ ถือว่าเป็นไม้ที่ ทนทาน นะตระกูลป่านสอนนารายณ์นะเนี่ยนะ พวกนี้ต้องการน้ำน้อย ต้องการแดด นะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็อโกนิมาเศรษฐีใหม่โอ้โหไม้มงคลมาปลูกอยู่ในส้วมนะ ตัวนี้ก็เป็น อากาเว่เหมือนกัน นะ ตัวนั้นก็ เศรษฐีใหม่นะ เนี่ยอากาเว่ ตัวนี้บอนไซนะเอาต้นไทรมาทำบอนไซเห็นไหม ต้นเล็กๆสีสวย ให้ดูใกล้ๆเนี่ยน้าเล็กจัดตัดแต่งเนี่ยเห็นไหม รากเกาะหินด้วย เป็นไงฮะฝีมือน้าเล็ก <laughs> กว่าจะได้ นะก็ เอาเท่าที่ได้ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับมันนะก็ทำสนุกสนุกเพลิดเพลินไป นี่แหละการรู้จักเอาสิ่งที่ แบบว่าเหลือใช้สิ่งที่เขาทิ้งนะที่มองว่าไร้ค่า นะเอามาสร้างคุณประโยชน์ โถส้วมเอาไปวางตรงไหนคนก็รังเกียจ นะ แต่ตอนเข้าห้องน้ำเราไม่เคยรังเกียจนะ เอามาวางในโซนนี้ แล้วเราจัดแต่ง เอาต้นไม้สวยๆมาใส่หาความเหมาะสมความลงตัวของ ต้นไม้นะแล้วแต่เราอยากจะจัดนะ จัดแบบไหนก็ได้นะ เนี่ยฮะโถส้วมบางทีมันก็ มีน้ำขัง เพราะนั้น ไม้ที่ อยู่ได้ก็ต้องการความชื้นพอสมควรนะ สามารถที่จะ รับความชื้นจาก น้ำได้ เนี่ย ทุกอย่างที่เป็นของทิ้ง น้าเล็กก็เอามาใช้ประโยชน์หมด ถังขยะเก่าๆกระถางแตกๆก็มาใช้ประโยชน์ให้คุ้มหมด เนี่ยโถน้ำ ชักโครกเนี่ยอันนี้ก็แตก มันไม่สามารถใส่น้ำได้ แต่ว่า มันก็สามารถที่จะใส่ ต้นไม้เราได้ นี่แหละ ไอเดียบรรเจิดฮะเวลาเราทำอะไรบ่อยๆนะ การได้ลงมือทำบ่อยๆคิดบ่อยๆมันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ คิเอท สิ่งดีๆออกมาให้ ได้ตลอด พอน้าเล็กเห็นโถส้วมน้าเล็กก็เนี่ย อันแรกมาทำอันเดียวเนี่ยแต่พอมีอันที่สองเราก็ต้องมาจัดเพิ่มเติมอีก ถ้ามีอันที่สามเราก็ต้องหามุมจัดใหม่อีก นะ มันสนุกมันมีความสุข นะ ลองทำดูฮะใครที่มีอะไรอยู่ที่บ้าน นะ เอามาใช้ประโยชน์ เอามาทำดู นะพอทำได้แล้วมันจะมีความสุขมาก เห็นสิ่งที่เขาไร้ค่าแล้วมาทำให้มีค่าเนี่ยตัวนี้จะมีความสุขมากกว่าที่เราจะไปหาซื้ออันที่บอกว่าราคาแพงๆ เอามาทำมาแต่ง พอทำไปทำมาพวกนี้มันจะไม่มีค่าเลย เพราะถ้ามันเก่า แต่ของเหล่านี้ มันจากของที่ไร้ค่าเอามาทำให้มีค่าเนี่ย มันน่าภูมิใจมากกว่า นะ ลองดูนะ ใครลองทำอะไรสักอย่าง แล้วจะมีความภูมิใจมีความสุข คนอื่นไม่ชื่นชมแต่ตัวเราเองชื่นชม นะอย่าลืมฮะชมตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง นะ รับรองว่า ทำอะไรก็มีความสุข อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะมาชื่นชมอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะมายินดีอะไรกับเรามากมาย ให้กำลังใจตัวเอง รักตัวเองศรัทธาตัวเอง ทำอะไรก็ สำเร็จ อ่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากแล้วก็ให้แง่คิดดีๆนะในการที่ช่วยกัน ดูแลโลกเรานะเห็นไหมฮะ ลดภาวะโลกร้อนได้ด้วย ลดปริมาณขยะ สุดยอด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ